สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card ฉบับสั้นนะคะ ในหัวข้อที่ว่าข่าวดีเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ ในช่วง สิบสี่ วันนับจากนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงนี้ไหม หรือว่าในแบบวันสุดท้ายเลยก็คือแบบประมาณ สิบสี่ วันนับจากนี้จะเกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ หลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ สิบสี่ วันนับไปวันนี้วันที่หนึ่งอย่างเงี้ยนับไปนะคะ สิบสี่ วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันนะ มีการให้เลือกนะคะ สี่ ใบตรงหน้าเลยนะคะ โดยที่ใบที่หนึ่งจะเริ่มจากซ้ายมือเค้กก็คือ Happy Happy นะคะ ใบที่สอง Between Worlds นะคะ ใบที่สาม Chaos and Conflict นะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Royal Heart นะคะ เลือกได้เลย ติ๊กตอก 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 เดี๋ยวเค้กเริ่มเลยนะ กับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ โอเค มาดูกันว่าข่าวดีในเรื่องของการงานของคุณนะคะ จะเป็นเรื่องของอะไรนะคะ การงานนะคะ โอเค นี่แหละคืองานที่ใช่ งานที่ชอบ ถ้าถามว่าจะได้งานนี้ไหม ก็จะได้งานนี้นะคะ ถามว่าทำงานไปแล้วจะได้เลื่อนตำแหน่งไหม ได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ ผู้ใหญ่จะเห็นความตั้งใจของเราหรือเปล่า สิ่งที่ทำไปเนี่ยจะได้รับคำชมไหม จะมีการเซ็นอนุมัติผ่านงานไหม จะได้รับโปรเจกต์ที่อยากได้หรือเปล่า จะได้รับเงินเพิ่มไหมอะไรเงี้ย คำตอบคือ yes คือใช่ และจะได้แน่นอนนะคะ ประมาณเป็นสโคปที่เค้กพูดไปเมื่อกี้เลยนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่หวังอยู่ในเรื่องของงานเนี่ย มาถูกทางแล้วนะ เออ นี่เป็นข่าวดีนะคะ โอเค แล้วในเรื่องของการเงินล่ะ การเงินนะคะ คุณก็จะมีเงินให้ใช้จ่ายคล่องมือนะคะ ไม่สะดุดเลยภายใน สิบสี่ วันนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า เออ ถ้ารอเงินอยู่เนี่ย เค้กมองว่าจะมีเงินผ่านเข้ามานะ แต่จะเป็นการผ่านมาแล้วผ่านออกไปนะคะ คือคุณจะได้จับจ่ายใช้สอยนั่นเอง แต่มันจะได้ใช้แบบคล่องมือนะ ไม่ต้องห่วงนะคะ โอเค แล้วก็ความรักล่ะ ความรักใน สิบสี่ วันนี้ อืม คุณจะมีเรื่องที่กังวลหรือว่าคิดมากนะคะ คิดไม่ตกนะคะ มีความเจ็บปวด หรือว่ามีอะไรเกี่ยวกับคนรักเก่า คนคุยเก่าเนี่ย ย้อนวนกลับมาให้ต้องนึกถึงคิดถึงหรือฝันถึงนั่นเองนะคะ ภายใน สิบสี่ วันนี้นะ เออ ประมาณนี้นะคะ กองที่หนึ่งขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะ โอเค ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ Between Worlds นะ การงานของคุณในอีก สิบสี่ วันนะคะ ไม่เกินนี้นะ โอเค ตัวคุณจะได้รับการร่วมมือที่ดีนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานไปขอความช่วยเหลือใครเขาก็จะตอบตกลงนะคะ แล้วก็เจ้านายจะรักจะเอ็นดูนะคะ ทำอะไรไปเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ งานที่ทำอยู่เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ถูกต้องนะคะ ถ้ามีคำถามว่าเอ๊ะมาถูกทางหรือยังอยู่แล้วจะได้รับ ความก้าวหน้าไหมจะมีการปรับตำแหน่งไหมเค้กมองว่ามีนะคะ เดือนสิงหาอาจจะเป็นเดือนที่สำคัญนะเกี่ยวกับเรื่องงานด้วยนะคะ โอเค คุณจะได้ทำงานที่นี่ไปนานๆเลยนะ ในเรื่องของเงินล่ะ เงินล่ะคะ โอเค เรื่องของเงินจะเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ รอเงิน อ่า รอเงินอยู่จะได้เงินนะคะ แล้วก็เหมือนกับรอโชคลาภเค้กก็มองว่าน่า น่าจะถูกหวยด้วยนะ จะได้โชคด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเงินเนี่ยถ้าคุณแบบเหมือนกับมีการบริหารจัดการเงินมาดีแล้ว มีการฝากประจำ รอผลการลงทุน ลงทุนในหุ้นแล้วรอกำไร รอเก็งกำไรขายเพื่อแบบขายเอากำไรอะอะไรเงี้ย ก็จะได้มานะคะ แล้ว แล้วทำได้ดีด้วยนะคะ เป็นการลงทุนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ประมาณนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงิน คือเค้กมองไม่เห็นอะไรนอกจากนี้ละนะคะ โอเค ไปต่อกับเรื่องความรักล่ะ ความรักนะคะ เฮ้ย โอเค มีโอกาสนะคะที่จะได้เจอคนใหม่ๆนะคะ หรือว่าถ้าเป็นคนเก่าๆเนี่ย น่าจะมีการกลับมาวนกลับมาเจอกันนะคะ กลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือมีการตัดสินใจในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเกิดว่าได้เจอคนใหม่ๆเนี่ย มีโอกาสด้วยนะ เป็นคนต่างที่ต่างถิ่นนะคะ ต่างจังหวัดต่างชาตินะคะ อายุต่างกันก็ได้นะคะ สีผิวต่างกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักเพิ่มเติมเนี่ย ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรก็ตามในช่วงนี้นะคะ สิบสี่ วันจะเป็นการตัดสินใจที่ดีและถูกต้องนะคะ ทำเลยเป็นเหมือนช่วง ช่วงที่แบบโชคดีอะค่ะในเรื่องของความรักนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เออ คนเก่าๆจะกลับมานะถ้ารอนะคะ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ อืม มาดูเรื่องของการงานก่อนเลย การงานภายใน สิบสี่ วันนี้นะคะ คุณอาจจะมีการพิจารณานะคะ ในเรื่องของการงาน เช่น คิดว่า เอ๊ะ จะไปสมัครงานที่ใหม่ดีหรือเปล่า อยากลาออกจากที่เดิมแล้วเบื่อจังเลย อย่างเงี้ยค่ะ หรือมีการคิดทบทวนว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเรามาทำที่นี่เนี่ย อยู่มานานแล้วนะ เมื่อไหร่จะได้เลื่อนตำแหน่ง ถ้าไม่ได้เลื่อนเนี่ยไปที่อื่นดีไหม หรือมีความสงสัย มีความคิดที่ว่าคนที่พูดอยู่ต่อหน้าเราทุกวันเนี่ย จริงใจกับเราหรือเปล่าวะ ในที่ทำงาน เออ คุณจะมีการคิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของคนนะคะ ในที่ทำงาน มีการคิดทบทวนของพาร์ทที่คุณกำลังเดินอยู่ว่ามาถูกทางแล้วแล้วหรือยัง การทำงานในที่นี้มันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จไหม หรือไปในจุดไหน เพื่อที่คุณจะได้วางแผนต่อไปว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องของ อ่า หน้าที่การงานของคุณนั่นเองนะคะ คือจะขยันทำงานมากขึ้น หรือจะขี้เกียจ หรือจะแบบเปลี่ยนงานอะไรเงี้ย คุณจะมีการคิด คิด ครุ่นคิด หรือว่าทบทวนนั่นเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานนะ อืม ถ้าคุณแบบเหมือนหวังเรื่องของตำแหน่งหรืออะไรอย่างนี้อยู่อะ หัวหน้าหัวหน้าเนี่ยเขาก็คิดอยู่ว่าคุณนะเหมาะไหม เหมาะจริงๆหรือเปล่า เหมาะที่จะได้รับตำแหน่งหรือการขึ้นเงินเดือนไหมอย่างเงี้ยค่ะ อืม ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครไปสมัครงานไว้เนี่ยอาจจะต้องรอนะคะ รอไปมากกว่า สิบสี่ วันเพื่อที่จะได้มานะ ในเรื่องของเงินล่ะ เงินนะคะ อุ้ยไหน ในเรื่องของเงินนะคะ เค้กแนะนำว่าให้วางแผนการใช้เงินให้ดีนะคะ ประหยัดได้ประหยัดนะคะ อย่าฟุ่มเฟือย เพราะถ้าคุณแบบเงินสะดุดขึ้นมานะคะ อาจจะยืมใครไม่ได้ หรือแม้แต่ที่บ้านเองเขาก็จะไม่มีให้ยืม หรือไม่มีใครมาเหมือนกับ cover ให้คุณสนับสนุนคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยนั่นเอง ให้วางแผนการใช้เงินนะคะ อย่างน้อยใน สิบสี่ วันนี้นะ อืม แล้วก็ความรักล่ะคะ อะไรเนี่ย Emperor กลับหัวนะคะ ความรักเนี่ยเครู้สึกว่าถ้าคุณรอคนเก่าเขาจะยังไม่กลับมานะ แล้วก็ถ้าคุณโสดเนี่ยอาจจะยังต้องโสดต่อไปนะคะ คนที่คุณหมายปองหรือว่าแอบรักแอบชอบเขาเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันกับเรานะคะ มีบางคนนะคะ ควรจะได้ยินคำพูดนี้นะ คนที่คุณคิดว่าเป็นเนื้อคู่คุณน่ะ จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ใช่นะ เดี๋ยวคุณจะได้รู้นะคะ คือจะได้รู้ว่าทำไมถึงไม่ใช่ล่ะ อย่างเงี้ย จะได้เห็นนิสัย จะได้รู้ความลับ หรือจะได้รู้อะไรบางอย่าง ในช่วง สิบสี่ วันนี้ว่าเขาอาจจะไม่เหมาะไม่คู่ควรกับความรักของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนคุย คนรักเก่า หรือคนที่คุณแอบชอบอยู่ตอนนี้ก็ตามนะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ถ้าคุณสงสัยว่า เอ๊ะ คนคนหนึ่งอะแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เขา เขาไม่ได้ชอบคุณนะ ตามไพ่นะ เออ เค เครู้สึก เออ เขาไม่ได้ชอบคุณ แล้วเดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่า เออ เขาไม่ได้ชอบเรา ประมาณนี้ค่ะ อือฮึ โอเค ไปต่อนะคะ ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวนะ ขอบคุณมากนะคะ โอเค ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ กล่องสุดท้ายนะ ในเรื่องของการงานนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง โอเค คุณจะได้รับการโปรโมทนะคะ ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงาน มีการติดต่อสื่อสารเข้ามา มีการแบบ offer มาว่า เฮ้ย ไปทำงานด้วยกันไหม ย้ายไปทำงานที่นี่ดีไหม ให้งาน เออ ให้เงินเท่านี้นะ benefit ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ โอเคไหมนะคะ คือจะมีข่าวดีเรื่องงานแน่ๆ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ เป็น เอ่อ เหมือนกับการตอบรับอะค่ะ หรือเป็นการให้ ให้โอกาส ให้ offer ให้ข้อเสนอ ให้เงินเพิ่ม ให้ตำแหน่งนะคะ หรือว่ารองานอยู่ไปสมัครงานไหมก็จะได้งานนั่นเองนะคะ ได้แน่ๆชัวร์ๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเงินก้อนนึงที่เป็นเงินเดือนที่คุณอยากได้ด้วยนะคะ โอเค ในเรื่องของการเงินล่ะ การเงินจะมีคน หยิบยื่นมือเข้ามาช่วย ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือนะคะ ใครติดหนี้ก็จะเอามาคืนนะคะ แล้วก็เหมือนกับถ้ามีคนไปฝากสลากอะไรสักอย่างไว้ สลากออมสินก็จะได้เงินด้วยนะคะ เอ่อ ไม่ได้เป็นเงินก้อนใหญ่ แต่ได้แล้วเหมือนกับแฮปปี้อ่ะ ถ้าถูกหวยก็ไม่ได้ถูกเยอะ แต่ว่ารู้สึกว่า เอ้ย ดีละ ได้มานิดนึง สามสี่ร้อยก็ไปกินหมูกระทะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เครู้สึกว่าโชคในเรื่องของความ เอ่อ ในเรื่องของการเงินเนี่ย จะมาพร้อมกับความรักนะ หรือถ้าคุณมีคนรัก เขาจะนำโชคมาให้นะคะ เอ่อ นำ นำ เอ่อ ความ ความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ เข้ามาให้นะคะ ถ้าคนกองนี้แปลกอย่างหนึ่ง ไม่แปลกหรอก เอาเป็นคำทำนายจากเค้กแล้วกันนะคะ ถ้าความรักคุณดี จิตใจคุณดี เงินจะดีด้วยนะคะ โอเค ในเรื่องของความรักล่ะเนี่ยดู อุ๊ย ในเรื่องของความรักมันกลับหัวแบบนี้เนาะแต่เมื่อกี้นะคะ ก็คือ Three of Swords กลับหัวนะคะ ถ้ารอคอยที่จะ move on คุณจะ move on ได้นะคะ ใครที่เหมือนกับว่าปักใจอยู่เศร้าอยู่ก็จะหายเศร้าแล้วนะ อาจจะหายเศร้าได้เพราะเขากลับมา หายเศร้าเพราะได้เจอคนใหม่ หายเศร้าเพราะได้อยู่กับเพื่อน หายเศร้าเพราะได้อยู่กับครอบครัวนะคะ คือไม่ว่าคุณจะเศร้าเรื่องอะไรก็ตาม เกี่ยวกับเรื่องของความรักเพราะใครคนไหนก็ตาม คุณจะ move on ไปข้างหน้าได้ จะเลิกเศร้า จะเลิกร้องไห้นะคะ หรือจะมีคนกลับเข้ามาทำให้คุณยิ้มนั่นเอง อาจจะเป็นคนใหม่กลับ คนใหม่ที่เข้ามาหรือคนเก่า คนเก่าที่กลับมาก็เป็นไปได้นะคะ โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ